มาพี่น้องจ้า สิพาลุยเบิ่ง ลุย ลุย ท่ามกลางสายฝนเด้อพี่น้องเด้อนี่ ตกโปะโปะเปะเปะ กข 24 สกลนครเขต 2 เด้อพี่น้อง พาลุยไปเบิ่งนี่ พอเกี่ยวแล้วจ้าพี่น้องค่ะ ระยะผักพึ่งกำลังงามๆ แน่นโจโกอยู่พี่น้องเอ้ย ทางงานตกดุโพดพี่น้องเอ้ย มื้อหนึ่ง จะว่าจักเที่ยวนี่ก็รินอยู่ตลอดเวลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ กข 24 สกลนคร พอเกี่ยวแล้วพี่น้อง แต่เกี่ยวไม่ได้จ้า พายาง น้ำก็มีน้ำขังแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งไปงามคักหลาย เป็นนาดำเด้อพี่น้องเด้อนี่ พอเกี่ยวแล้วพี่น้องจ้า เดี๋ยวตกเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวครึ้มอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นคือกันบ่ คันเกี่ยวแล้วก็คิดยากว่าสิไปตากหม่องใดพี่น้อง หม่องตากก็แย่งกันพี่น้องจ้า เบิ่งแหน่ เบิ่งเอาโลดพุ้น อุ้ย งามหลาย